วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจล่า ห้าสิบ kill โดยใช้ Sonic นั่นเอง ก็เห็นน้องๆขอกันเข้ามาเยอะนะครับผมสำหรับล่า ห้าสิบ kill โดยใช้ Sonic ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย มาผมเริ่มด้วยการเปิดให้ดู ห้าสิบ kill นะ มา เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ low อ่าได้ไปก่อนหนึ่งตัวครับผมไปผมตัวถัดไปนะ เฮ้ย ตัวนี้อยู่คนเดียว เอ้ย มาอีกตัวหลบก่อนนะ โอ้โห ง่ายเกิน อืมแตกเว้ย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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นสิน้อง ใจเย็นสิหือหือทำอะไร แตกไปก่อนหนึ่ง เหลือเองละ เหลือเองแล้วน้อง มา เข้ามา คิดว่าเป็นจีนอตแล้ว พี่จะยอมให้เหรอน้อง พี่จะยอมเหรอ นี่ จีนอตแล้วไง ตายได้เหมือนกัน มา เบคอนเหรอ อืม เบคอนก็แตกไปนะน้อง อืม เหมือนจะแค้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย มันกด ulti เออ อืมร้านแบบตึงๆร้านแบบตึงๆ ก็เข้ามา เฮ้ย โล ขออนุญาต ultimate ยัดหน้าเข้าให้ครับผม มาดิ ไหน อืม ไอตัวนี้เหมือนมันจะโดน <laughs> เหมือนมันจะเอาพี่ได้ว่ะแต่ว่าพี่ก็เปิด ulti ยัดไปเลยครับผมมา อืม แตกนะ ไป ใคร ทำอะไรเมื่อกี้นี่ ฮะ ทำอะไรไว้ ทำอะไรไว้ ขอพี่ ซัดเขาให้หน่อยน้อง เอ้า หาย อ <laughs> อกเกมแล้วผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกัน อุ้ยอุ้ยเลือด low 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 อย่างนี้ low low อย่างนี้ พี่ชอบยังไงล่ะน้องอื้อแตกอีกหนึ่งครับผมโห easy เกิน ไปตัวถัดไปครับผม เฮ้ย อันนี้ก็ เลือดเหลือน้อยพี่ชอบครับผม ตัวนี้มันชอบการลัด เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะ โดดไปเข้า skill เขาอุ้ย นี่ มา เอ้า มันไม่ตามมา เฮ้ยหนี อย่าหนี โอ้ทำไมมันชอบหนีวะ เข้ามาเลยน้องเข้ามาเลย อย่าหนีดิครับผม อืมหนึ่งสองสามเอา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 กูโดนลัด โอ้ ตามมาตั้งไกลโดนลัด อืม แดดอ้อมหลัง ต่อยหนึ่งสองสามปาดครับผมยังวันนี้ปา skill สี่ยัดให้ อะไร skill ลมเหรอน้อง skill ลมเหรอ มานี่หนึ่งสองสามปาด แล้วก็ตอกหน้าเขาให้ยังไงเรา อีกทีหนึ่งโอ้โหลุกขึ้นมาแล้วก็ เอา รวบไม่โดนครับผมจังหวะนี้ไม่เป็นไรนะ เอาไปไหน จะไปไหน ขอพี่ฟันให้โอ้ย skill ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก่งวิ่งเหรอ เก่งวิ่งเหรอน้อง กูไม่ลนแล้วกูไม่ทนแล้วจังหวะนี้ ulti ไปเลยครับผม ปาไม่โดนนะ มาดิ วน วนแล้วก็ฟัน เรียบร้อย อ่าสิบหก kill แล้วครับผม โอ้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 โดนจีนอนเผา ทำอะไรทำอะไรกันเฮ้ ulti แล้วยังไง ฟันครับผมโอ้โห โคตรเท่นะ skill โคตรเท่นะพี่ชอบ Sonic ที่สุดเลยนะ แต่ว่าพี่ก็ main กาโร่ยังไงล่ะน้อง เอ้ยมาจากไหน โอ้เอ็งมาจากไหนน้อง เกินไป เกินไป อืมเฮ้ยอันนี้ก็โล โอ้ใส่ตะมา ulti ว่ะ เอ้ยแตกเอานี่ใครเอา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 อะตอมิกเหรอ ใจเย็นน้องใจเย็นอ่าผมยี่สิบสอง kill แล้วนะ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโลโลอย่างนี้โลโลอย่างนี้โดนเคาน์เตอร์เสยโอ้โหโอ้เคาน์เตอร์ ปาดโชว์ไปหนึ่งทีแตกครับผมยี่สิบห้า kill แล้วมา อ่า ultimate ยัดหน้าไปเลยฮะ มีก็กดนะผม ulti มีไม่กดยังไงล่ะน้องอื้อแตกไปเฮ้ยไอ้ ขอระเบิดลงหัวหน่อยสามสิบ kill ไปกันต่อครับผมไอ้นี่ใครหนึ่งสองสามซวบเขาให้ <laughs> โดนซวบแล้วโดนซวบแล้วอือนี่ เฮ้ย มาจากไหนวะไอ้เมื่อกี้
Surprise, motherfucker.
อีกทีหนึ่งไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง อะไรวะ ไปครับผมเมื่อกี้บินไปอืมใครวะเนี่ยโอ้โหไซตามะเหรออุ้ยอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวก็ไปโดนมันต่อยเออโอ้โดนงัด อุ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นบอกให้ใจเย็นไม่ใจเย็นอืมต้องโดนแล้ว รับเรียบร้อยเออปาดโดนใครไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> ล้านได้หนึ่งตัว ไปครับผมใกล้จะได้แล้วนะ เอา เหมือนไอ้นี่จะแค้นเราหนักนะเหมือนเราไปฆ่ามันไม่เยอะเปล่าอืมก็แตกอีกเอาเอาเอามันขึ้นมา โอ้ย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 ใจเย็น ใจเย็นน้อง เอาปลาไม่โดนอีก เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไข่วะเนี่ยอย่าเพิ่งขัดอย่าเพิ่งก่อนพี่อืมแตก สามสิบห้าคิวครับผมไปกันต่อ โอ้โห เออเออใจเย็นใจเย็นโอ้โหใกล้ตายแล้วเออเออ
Surprise, motherfucker.
ultimate ยังไงแล้วโอ้พี่หลอกเฉยๆน้องเมื่อกี้พี่หลอกเฉยๆไอ้เหี้ยมันเปิด ulti มามายัดใส่พี่เลยเว้ยนี่ โดนพี่เปิด ulti ส่วนหน้าให้ยังไงล่ะ เป็นยังไงเป็นยังไงแค้นเหรอไอ้หนุ่ม เอ็งจะแค้นพี่อะไรนักหนาหือ
Surprise, motherfucker.
พี่ทำคอนเทนต์เฉยๆพี่ทำคอนเทนต์เฉยๆ easy ครับผมจังหวะนี้ไปสามสิบเจ็ด kill นะ ทำอะไรกันทำอะไรกันตรงนี้ ทำอะไรกันตรงนี้เผาหัวไปครับผมแตกไปวู้ใครเนี่ยใครจีนอสเหรอจีนอสเหรอน้องเฮ้ยไอ้นี่มันไม่จบจริงนะไอ้นี่น่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน โดน นี่เอาอย่าปากปาดาวกระจายไปโดนตัวหลัง แตกอยู่ดีนะน้องแตกอยู่ดีนะครับกันก่อนครับผมจังหวะนี้ เออโดนรวบแตกอีกทีโอ้โหมาทีไรก็แตกนะน้องขยันเกิน เอามันมันไม่จบจริงไอ้ตัวนี้ <laughs> อันนี้มันไม่จบจริงก็ต้องโดนสิครับน้อง พี่มันระดับ pro player น้องแล้วก็เฮ้ยเกือบโดนย่ำอีกทีนึง แดดต่อยหนึ่งสองสามครับผมงานขึ้นมาแล้วก็ปาดาวใจปาดโชว์ไปหนึ่งที เฮ้ยมัน skill สวนมัน skill สวน หลบก่อนครับผมจังหวะนี้เออหลบแล้วบล็อกบล็อกแล้วก็ปาดครับผมหนึ่งสองสามแล้วก็ ตอกส้นตามครับผมนี่ แล้วก็ตอกอีกทีโอ้โห โดนตอกกลางอากาศนะครับผมอืม เอาหนีอีกแล้วหนีอีกแล้วเลือด low ทีไรหนีตลอดเลยเว้ยเข้ามาน้องเข้ามา อย่าวิ่งอย่าวิ่งไม่พี่ตีก็จบแล้วไม่พี่ตีก็จบแล้วเรียบร้อยโอ้โหไม่ตายว่ะเฮ้ย ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรออืมสี่สาม kill นะครับผมทุกคนมาเอาเอาเอาไอ้นี่ใครจะมาล้าหนูน้องจะมาล้าหนูน้องไม่ได้หรอกนะไม่ได้หรอกนะ มาดิมาดิ ดาวใจปักหน้าเขาให้ครับผมจังหวะนี้แดดฟันหนึ่งสองสาม แล้วก็ รวบด้วย skill สาม ฟันต่อครับหนึ่งสองสามงัดขึ้นแล้วก็ตอก skill สองแล้วก็ฟันต่อได้ครับผมจังหวะนี้แล้วก็ปาดเก็บ kill ไปนะ โอ้โห เรียบร้อยครับผมสี่สิบห้า kill ไป ไปกันต่อครับผมศพถัดไปนะทำอะไรกันนี่ทำอะไรกันอ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่ ไอ้น้องคนนี้ไอ้น้องคนนี้แค้นเหรอไอ้น้องอย่าเพิ่งแค้นอย่าเพิ่งแค้นพี่พี่มี ulti นะน้องพี่มี ulti นะน้องเข้ามาดิ เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นพี่ล้อเล่นเมื่อกี้ เฮ้ยมันสวนได้ด้วยเหรอ ulti นะเว้ยกูมี ulti นะเว้ย เข้ามาดิ อืมระเบิดลงหัว สับด้วย skill หนึ่ง โดน โดนแล้วน้องเอ็งต้องตายแล้วน้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยเบคอนใจเย็นน้องเบคอนใจเย็นสวบไม่โดนโอ้โหโอ้โหหลบได้เฉยเก่งเกิน แต่ก็แตกอยู่ดีนะน้องเป็นยังไงล่ะสี่สิบหก kill ครับผม อ่าไปกันต่อฮะเฮ้ยไอตัวนี้เลือด low ไอตัวนี้เลือด low เล็งตัวเลือด low ครับผม เล็งตัวเลือด low แล้วก็ ปาดครับผมอย่างวันนี้เรียกเอาเอาเหี้ยโดนอีกตัว โดนอีกตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรโอ้โหโดนล้านไปว่ะ เอาไอ้นี่โอ้มันมันแค้นจัดอ่ะมันแค้นจัดอ่ะไอตัวนี้ <laughs> มันแค้นจัดเฮ้ยโอ้โหโดนเผา โอ้โอ้ล้านล้านคิวครับผมอย่างวันนี้โอ้โห easy เกินใกล้ตายด้วย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรไอ้หนุ่มอะไร แค้นเหรอใจเย็นน้องใจเย็นน้องรู้จักหรือเปล่าคอนเทนต์นั่นเฮ้ยโอ๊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 ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว มาเรามาดูว่าใครจะเป็นตัวสุดท้ายเฮ้ย เฮ้ยน้องเบคอน น้องเบน้องเบคอน นี่ เรียบร้อยครับผมก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับห้าสิบ kill ของเรานะ เรามาดูกันว่าในห้าสิบ kill นี้เราจะได้ emote อะไรกันนะไปครับผม กดรับไปเลยวู้มาดูกันครับผมว่าเราได้ emote อะไรนะ เอ่อไหนเอ่ย The Strongest Rock เหรอหุย หุย กีตาร์โอ้โห อย่างเท่ ใครมี emote นี้ก็คอมเมนต์บอกพี่ไลท์เข้ามาหน่อยนะครับผมว่าได้ emote นี้แล้วนะ โอ้โห อย่างเท่นะเนี่ย เฮ้ย อุ้ยแถมด้วยว่ะ <laughs> โอเคครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะโดยพี่ใช้เวลาในการลาก ห้าสิบ kill ของ อี พี นี้ก็คือ ยี่สิบสาม นาทีนั่นเองนะครับผมอ้อถือว่าไวใช้ได้นะทุกคนนะ ถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลท์ด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า